สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเล่นใน map Bee Bear ผู้เล่นสองคนนะครับ วันนี้เราจะได้มาเป็นผึ้งแล้ว เย้ ผึ้งน่ารักใช่ไหม นี่หน้าตาบ้องแบ๊วน่ารัก น่ารักแต่ก็คือเกมนี้มันจะยากนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเราจะห้ามตกเลยเด็ดขาด ตกหนึ่งเพื่อนร่วงด้วยนะทุกคน อ๋อ นี่มันก็สามารถดึงเชือกเพื่อนได้ เนฟกระโดดแล้วสามารถดึงเชือกเพื่อนได้นะ แค่เราตกแล้วอ่ะ ซึ่ง อ่ะ นี่กระโดดได้แบบ slow motion นะคะ เพราะเราเป็น baby เอ้ย bear นะครับ bear เฉยๆ เนวี่กดกระโดดถึงจะปีนตามมาได้ เออ เอ้ย เนวี่อย่าเพิ่งกระโดดตาม เออ กระโดดมา เพื่อความปลอดภัยนะครับ บันเทิงครับ เดี๋ยวบันเทิงครับ ที่จริงเนวี่เราสามารถ แค่เนวี่ฉลาดนะ อ่ะ เอ้ย เอ้ย เนวี่ เนวี่ พี่ต้องเกาะเนวี่ไปก่อน เอ้ย นี่เกาะเนวี่ไป เออ เรียบร้อย กระโดดขึ้นตรงนี้ได้เนวี่ ไปให้ถูกทางดีกว่าเฮ้ย ใช่ไหม เรียบร้อย อ่ะ เนวี่ เนวี่ดึงพี่วอไป คุณดึงฉันไป คุณต้องตาย เนวี่ไปไหนเนี่ย อึส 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 ไอ้ เฮ้ย เนวี่ เนวี่กวนพี่วาอยู่หรือเปล่าเนี่ย กระโดดมา เนวี่กดกระโดด กดกระโดด เอา เอ้ย โอเค กระโดด เอ้ย เนวี่ เนวี่ จะกระโดดตามพี่วามาทำไมเนี่ย <laughs> เออ กระโดด กระโดดด้วยความรวดเร็ว เอ้ย นี่พี่ไวแล้วนะ เนวี่นี่ก็ขยันตก หนึ่ง สอง เอ้ย ร่วง ตึ๊ด ตึ๊ด อึส อึส เกือบได้แล้ว อึส อึส เอ้ย เนวี่มา เออ กระโดดขึ้น ไปทีละคน ไปทีละคน กระโดด เอ้ย เผื่อมีคนหนึ่งตกนะครับ บายครับ ผึ้งสามัคคี ผึ้งสามัคคี หนึ่ง สอง ปิ้ว กระโดดตามมา เออ อึส ตามมาได้ไหม กระโดด เอ้ยกดกระโดดแล้ว กดกระโดดไต่เชือก
ไต่ยังไงอะไต่ไม่เป็น
กดกระโดด กดกระโดด กดกดกด เออ กระโดดแม่นๆแล้วก็ไป นี่เห็นไหม กระโดดไม่เกี่ยว โคตร easy เลยอู ด่านนี้น่าจะไม่ค่อยยากมาก นี่กระโดดได้ชิวๆครับ แค่ต้องให้เพื่อนเรานั้นตามมาให้ไวนะครับ เพราะว่าผมไวเกินครับ ผมไวเกินคาด เร็วๆนี่ ติ้ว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 เดวี่ว้าย เดวี่ เอาไว้ครับเอาไว้เอาไว้
น้องขอตัวสีแดงมั่ง
ได้ น้อยแน่นั่นเนวี่เฮียพี่ว่าต้องรอให้เนวี่
ตามมา
เอ้ยเอ้ยกระโดดนะครับทุกคนเอ้ย เออพี่ยังไม่ใช่ผึ้งจากฝูง <laughs> เนวี่ เนวี่นี่เป็นคนทำพี่ว่าตาย <laughs> ใครจะเป็นแดง ไอ้นี่เป็นแดงเหรอ ได้ได้เป็นแดง เอ้ยมา มานี่ นี่ลองกดกระโดดสิ <laughs> พี่เห็นไหมเมื่อกี้ เนวี่เนวี่ลองไม่ต้อง โอ้โอ้ยเนวี่ <laughs> เกือบไปแล้ว เนวี่เนวี่เนวี่แป๊บนึงเนวี่อยู่เฉยๆก่อนเนวี่เฉยๆก่อน แป๊บนึงนะเนวี่เฉยๆก่อนนะ อึส เนวี่ลองกดกระโดดดู <laughs> โคตรไวอ่ะ กดกระโดด เห็นไหมโคตรง่าย กดกระโดด ไม่ต้องกดละ ลากพี่เอาไปอย่างเดียวครับ <laughs> ดิวี่กดหยุดหยุดกดกระโดดก่อน เออ กดกระโดดได้เลย <laughs> เป็นอะไรอะดิวี่ ปีนไม่ได้หยุดกดกระโดดก่อนหยุดกดกระโดดก่อน เออ กดกระโดดได้ เออ ขึ้นมาได้สักที ทำเส้นเนวี่เนวี่ กดกระโดดเดี๋ยวนี้ เนวี่พี่มีแผนใหม่แล้วทำเส้นให้ตึงนะเนวี่ค่อยกดกระโดดไง เนวี่ ปีนมาก่อน ปีนมาก่อน ปีนมาหาพี่วาก่อน เนวี่จะไป เนวี่ ปีนมาหาพี่วาก่อน เออ มาหาพี่วาแล้วอยู่เฉยๆ โอเค กดกระโดด แม่งง่ายขึ้น ง่ายขึ้นไหมเนวี่เนวี่มายืนตรงที่พี่ยืนหน่อย เนวี่เนวี่มายืนตรงนี้หน่อยเนวี่ นี่มายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้หน่อย เนี่ย เนวี่
ไม่ถึง
เนวี่ จะได้ไม่นานเองอันเนี้ย
กระโดดไม่ได้
เนวี่เนวี่เนวี่ต้องมาทางนี้ก่อน นี่ แล้วเนวี่ก็กระโดดมาอีกทางนึงทางนี้ เร็วกระโดดมา เร็วกระโดด กระโดดดึงเนวี่มายืนชิดกำแพง ยืนชิดกำแพง กำแพงนี้ เออ <laughs> มันไงเหลี่ยม เหลี่ยมเยอะครับ ถึงผมจะน้อยแต่ผมเหลี่ยมเยอะนะครับ จำไว้ <laughs> เป็นไงเหลี่ยมเยอะอ่ะตกตกเนวี่หยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เนวี่หยุดนะหยุดนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ เอ้ยเรียบร้อยได้แล้ว กระโดด <laughs> เฮ้ยพุ่งมาไวเลย เนวี่เนวี่ลองยืนเฉยๆสิเนวี่ไม่ต้องเดินเลยอะกระโดด บอกให้กดกระโดดไง เห็นไหมมันพุ่งมาหาให้เลย ดึง เอ้ยเนวี่ อย่าเพิ่งกดกระโดด กดกระโดดเร็วเร็วปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาเฮ้ย ตุงตุงเนวี่เนวี่ลอยขึ้นแล้วเมื่อไหร่ ไอ้เนวี่ แล้วก็คิดว่าเนวี่อยู่ข้างบนซะแล้ว เออเนวี่อุตส่าห์ไปได้ไกลแล้ว ครั้งนี้เอาจริงนะเนวี่ เออแบบเอาจริงเอาจังนะ <laughs> เอาจริงเอาจัง เนวี่อย่ากวนได้ไหม
<laughs> แต่มันก็ไม่
สองหนึ่ง มาเนวี่
เชื่อไปเลย
กดกระโดดกดกระโดดรัวๆไม่เนวี่กดกระโดดรัวๆ บอกให้เนวี่กดกระโดดรัวๆ
ก็กดรัวๆ
กดกระโดดรัวๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นไหมโคตรชิวอ่ะเนวี่เนวี่อย่างชิวอ่ะตอนเนี้ย
นะ
แต่ก็แค่เนวี่ต้องกดกระโดด เนวี่อย่าเพิ่งกดกระโดดนะ เฮียต้องไต่ก่อน เห็นไหมโคตรเซียน <laughs> โคตรเหลี่ยมทุกคนมันไง ทำเหลี่ยมไว้ เหลี่ยมที่แบบสามารถดึงคนได้ไอ้ ทำเส้นให้ตึงก่อน เงี้ยว ทำเส้นให้ตึง เนวี่จำแผนเดิมได้ใช่ไหมเนวี่ยืนชิดกำแพงไว้ ยืนชิดกำแพงไว้เร็วขึ้นมา
กระโดดให้หน่อย ทำให้หน่อย
เนวี่เดินไปห่างๆ กดกระโดด เห็นไหมตายแล้ว อ่ะเอาตัวเนวี่ชิดกำแพง เนวี่เดินไปทางนั้น ยาวเลยกดกระโดด ไม่เดินไปทางเดิมไม่เอาไม่ กดกระโดด นี่ได้แล้วยืนเอาหน้าชิดกำแพง ชิดกำแพงปุ๊บ เอาหน้าชิดกำแพงนะ อยู่เฉยๆดิ กระโดดสูงเลย กระโดด เนวี่ตกด้านล่างก่อนตกไปด้านล่าง เนวี่ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เนวี่ เอ้ยได้แล้ว ตื้อตื้อตื้อเนวี่ไม่ต้องกดกระโดด <laughs> เนวี่เมื่อกี้เนวี่ไม่ต้องเดินเลยใช่ไหม หนึ่งเนวี่หยุดเดินหน่อย หยุดเดินนะหยุดเดินก่อน โอเค เฮ้ย ปิ้วเฮ้ย เนวี่
ไม่รู้
ไอ้ตกอีกแล้ว ทุกคนเนวี่ตกอีกแล้วเนวี่เคลียร์ตึกตกอีกแล้ว จี จีใครเอ่ย
จะมาทางนี้ก็ได้
กดกระโดดก็ได้เอ้ย เนวี่เนวี่ ไม่ต้องไป เหลี่ยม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 ครับเหลี่ยมครับ ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมหน่อย โอ้ยพุ่งไปเลย เนวี่เนวี่เนวี่มายืนตรงนี้หน่อยเนวี่มายืนชิดกำแพง เออตรงนั้นแหละยืนชิดตรงนั้นแหละ เนวี่ เรียบร้อย กระโดดสูง กดกระโดด เนวี่กำลังโอ้โหเนวี่ ทุกคนเนวี่กระโดดอย่างสูงอะแต่กระโดดขึ้นมาไม่ได้เลย ตอนนี้ต้องรอจนกว่าเนวี่จะขึ้นมาได้นะ เพราะตอนนี้เนวี่กำลังประสบปัญหาอยู่กับที่ว่า ขึ้นมาไม่ได้ เอ้ยจะได้แล้วเมื่อกี้เนวี่เกือบได้แล้ว โอ้ยแล้วผมก็เกือบตกแล้ว โอ้ย ได้แล้วเนวี่ขึ้นมาได้แล้วทุกคน เนวี่ตามผมมาแล้ว กระโดดไป เนวี่ก็กระโดดได้เอ้ยล่วง ค่อยปีนครับล่วงค่อยปีนครับ ค่อยปีน นี่โคตรเหลี่ยม เกมนี้เหลี่ยมเยอะจังเลยเนาะ เออ แค่นี้แหละเนวี่กระโดดมาได้แบบ ชิวๆ กระโดด แงว ตรงนี้เราก็จะต้องหาวิธีกระโดดนี่ อู้ เกือบไปแล้วทุกคน เมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นเลยนะ เห็นชัดเต็มเห็นชัดเจนอ้าเอ้ย ทุกคน เอ้ย เมื่อกี้ฉากอะไรอะทุกคน กลางอาณาเขตเหรอ ทุกคนเมื่อกี้แรงจัด โอ้ เนวี่เอาอีกรอบนึง ไหม
พี่ว่าก็เข้าให้น้องเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อีกตาเดียวอีกตาเดียว เตรียมตัวนะครับทุกคน เราต้องใช้วิชาของ KJ ซีรีส์ที่21 KJ ซีรีส์ที่21นี่แหละกระโดดรัวๆครับเนวี่บอก ผมกระโดดรัวๆได้ครับ กระโดดรัวๆโอ้โหหน้าชนกำแพงไม่เจ็บหรอกนะ หน้าชนกำแพงสักขนาดนั้น ไม่เจ็บก็บุญแล้วนะ โอ้โหเนวี่เหลี่ยมเกินไปแล้วนะ ให้พี่ออกแรงคนเดียวเลย โอเคที่เหลือก็ปล่อยให้เนวี่ทำเองแล้วกัน นะ มั้ง ไอ้ กระโดด อุส เบลี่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  โอ้โหย พุ่งเอาซะแรงเลยนะ อืส เอ้ยนี่เมียงกระโดดไม่สูงพอครับทุกคน อุดตุ๊ด เนวี่นี่ ทุกคนเนวี่นี่ขี้เกียจมาก ยืนเฉยๆเรากระโดดอย่างเดียว เอ้ยเอ้ยเนวี่จะดึงมาทำไม โอ้ย เอ้ย อืสอืส อืส เอ้ยล่วงล่วงล่วง นี่กระโดดขึ้นต่อไป กระโดดขึ้น กระโดดอีกที ขึ้นมาดิ เออขึ้นมาก็บุญแล้ว จอดจอดโอ้ยโอ้ย ไวเกิน speed ขั้นสูง
ย่าหนูหัก
โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วไงเล่า
นี่
เบลี่เบลี่เบลี่กูซีนี่ อีดอืสอืสเนวี่มาแล้วเนวี่แซงหน้าไปก่อน โอ้ยเอ้ยไปไป ดึงดึงเนวี่กระโดดมาโอ้ยหน้าฟาดเลย น่าจะเห็นชัดๆนะทุกคนเมื่อกี้ โคตรไวอะ ไวผิดปกติ ไวผิดปกติครับ โคตรไวโคตรแรง แล้วโคตรซิ่ง อืสอืส จะบอกนะว่า <laughs> เนวี่ ปีน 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 ปีนมา เออปิ้ว มา เนวี่กดกระโดดรัวๆเลยก็ได้นั่นเนี่ย เนวี่ สูตรเดิมสูตรเดิมสูตรเดิม เดินเดินไปเออกดกระโดด ตึง <laughs> เนวี่เอาหน้าชิดกำแพงบอกว่าเอาหน้าชิดกำแพง
อุตส่าห์มาตรงนี้ให้แล้วก็กระโดดตาม
ก็ได้วะ <laughs> ไวไหม บอกที่เนวี่ไม่จำเป็นต้องกระโดดเลยก็ได้เนวี่แค่อยู่เฉยๆแล้วกดกระโดดก็พอ เนวี่เนวี่เนวี่หยุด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 แล้วเนวี่ เนวี่ เราทำเส้นให้ตึงดูดิ <laughs> เห็นยัง เงี้ยวเนวี่ทางแล้วมันไปไม่ได้มันได้จากทางนี้ กระโดดมันจังหวะ I believe I can fly.
มันเหมือนย้อนมาที่เดิมเรื่อยๆ
You believe I can fly. ก็เนวี่ขยันตายอ่ะ เนวี่เนวี่เอาหน้าชิดกำแพง เอาทูหน้าชิดกำแพง อ่ะเนวี่เนวี่ลองเอาหน้าชิดกำแพงตรงนี้
เดี๋ยวน้องกระโดด
นี่ ไม่ใช่เคยเถอะไปนิดนึง ซ้ายซ้ายไม่ใช่ตรงนี้ นี่ข้างๆพี่วาข้างขวาพี่วา ด้านขวา ด้านซ้าย ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ กดกระโดด บอกให้กดกระโดด กระโดด กระโดด เออ ได้แล้ว นี่ไม่พยายามเดินไปที่อื่น ปล่อยปล่อย
ไม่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 
นี่ไม่เดินไปที่อื่น
ไม่
นี่ลองเดินไปที่อื่นแล้วกดกระโดด
น้องจะทำของน้องได้ยังไง
บอกเลย ได้ ปีน ปีนไม่ได้ <laughs> บอกแล้วไม่ฟัง กระโดด กระโดด เอ้ย ไม่ได้สักที เงี้ยว นี่ไม่กดกระโดด กดกระโดด ปีนมาแล้วจ้า เชิญปีนมาได้เลยจ้า นี่ไม่ได้อย่างนี้นะ ปีนทัน เงี้ยว เงี้ยว เนวี่ติดเหรอ
มันติดบั๊ก
<laughs> กระโดดว่า ไอ้เนวี่ โอ้ยเนวี่ โอ้ยทุกคน เนวี่โอกาสจริงจริง เฮ้ยดูดิว่ารอบนี้เนวี่จะเอาไหวไหม
พอแล้วแม่
เออ เฮ้ยดูดิดูดิว่าเนวี่จะมาไหมมาดูเห็นลูกเด็กขี้เปิดเนวี่เนวี่กดกระโดดรัวๆเลยก็ได้นั่นที่จริงอ่ะ มาเร็วอยู่ไหนเนี่ย มีคนกำลังจะมาเข้าตู้พี่วาแล้วเนี่ย3 2เฮ้ยเขาออกไปก่อนเอ้ยเข้า นี่อยากเป็นผึ้งแดงเหรอ อ่ะอยากเป็นผึ้งแดงอ่ะ2เนวี่อะไรเนี่ย
น้องเป็นผึ้งแดง
สักพักอันนี้ไม่ใช่ผึ้งแดงนะ2 1เอา นิ้วกระโดดรัวๆ เนวี่ที่จริงอ่ะเมื่อกี้เนวี่เห็นจำได้ใช่ไหมที่เมื่อกี้พุ่งไปโคตรไกลอ่ะ แบบโหลดไม่ทันเลย โอ้ยเนวี่ทำไมไม่กระโดดแล้ว กระโดดขึ้นหัวซะเลย หัวเนวี่ย่อมมีประโยชน์อยู่เสมอ นี่มีปีนเนวี่ปีนครับตืดตืด
มันตรงแล้วแต่ว่ามัน
เออเออเฮ้ย เออเออ
มันเปื้อนมันเปียกจากหน้านั้นแล้ว
เออเออเนวี่ปีนเออ เนวี่ทำไมไม่ปีนเลยอ่ะ เนวี่อยู่แต่เออเออเฉยเฉย เงี้ยวอ้ว ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นเนวี่ เป็นอะไรหรือเปล่า พุ่งไปโคตรไวเลย ไวผิดปกติ ปิ้ว เงี้ยวเงี้ยว เฮ้ยเราจะตกเราจะตก เนวี่ดึงมาอยู่เนวี่มาแล้วเนวี่มาแล้ว กระโดดเอ้ยอย่างนี้เนวี่เนวี่หาวิธีกระโดดนะครับกระโดดเลยเนวี่ อู้ น่าจะเจ็บหน้าดูแหละ อ่ะอ่ะอ่ะล่วงล่วง เอาไหมเอาไหมได้ เอ้ยเนวี่กระโดดมาเอ้ยติดติดติดเนวี่ล่วง เนวี่ล่วงทุกคน เอ้ยเนวี่มาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย เนวี่ล่วงไหมเอ้ยยังรอดเว้ยผมยังรอด แต่เนวี่เนี่ยโอกาสไม่รอดก็มีนะ อย่างนี้ เนวี่อ่ะอ่ะเรียบร้อย ไม่ทุกคนเราตาย เนวี่ลากผมตกตายเนี่ยทุกคนโอ้ โอ้ทุกคนเนี่ยผมก็ต้องขอก็คือแบบโอ้โหเกมนี้ถือว่าสนุกใช้ได้นะทุกคนใครอยากมาลองเล่นก็ลองมาเล่นเลยดูนะคะทุกคนผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพ่อลูกแคสเกมมันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย